ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ เรื่อง เสน่ห์เมตตามหานิยมอันสูงสุด ในยุคปัจจุบันนี้ คนส่วนใหญ่มักจะชอบบูชา ไขว่คว้าหาของขลัง สักยันต์หวังในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์ หวังเพื่อให้คนอื่นมารัก หวังเพื่อให้คนอื่นเมตตา หวังเพื่อให้ค้าขายร่ำรวย หวังเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ ดูก่อนภรดา ทุกๆสรรพสิ่งทั้งหลายบนผืนพิภพและจักรวาลแห่งนี้ จะเกิดขึ้นมาได้นั้น ก็เนื่องด้วยเหตุและปัจจัย อันเกื้อหนุน สอดคล้อง และค้ำจุนต่อกันเท่านั้น มันจึงจะส่งให้เกิดเป็นผล อันปรากฏชัดเจน เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมาได้ ดูก่อนภรดา อันว่าความเมตตารักใคร่ นิยมชมชอบสงสารใดๆนั้น เป็นความปรารถนา เป็นความทะยานอยาก อันพึงจะมีอยู่เป็นส่วนมาก กับวิถีชีวิตของปุถุชน คนธรรมดาสามัญทั่วไป แต่ทว่าวิถีชีวิตของเหล่าอริยบุคคลอันประเสริฐนั้น ล้วนมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงโดยแท้ ดูก่อนภรดา เสน่ห์เมตตามหานิยมอันสูงสุดนั้น เหล่าอริยชนทั้งหลาย ไม่เคยพึงยินดีปรีดา และไม่เคยคิดปรารถนาเลย แม้แต่เพียงน้อยนิด ด้วยเหตุก็เพราะว่า ปัญญาธรรมทั้งหลายที่เหล่าอริยชนพึงได้รู้ด้วยตนเองนั้น ได้รู้แจ้งกระจ่างชัดเจน ในธรรมของทุกๆสิ่งแล้วว่า อันว่าพุทธคุณที่กล่าวนั้น แปลตรงตัวก็คือ คุณแห่งพระพุทธเจ้า ดูก่อนภรดา ความหมายที่เรากล่าวนั้น มันก็แจ่มแจ้งกระจ่างชัดแล้ว ว่าของขลังของดี เมตตามหาเสน่ห์ ยันมงคลทั้งหลายเหล่านั้น มันเป็นเรื่องของคำลวง ที่ทำให้คนเรานั้นหลงเชื่อ ว่ามันดีเช่นนั้น เช่นนี้ อย่างนั้น คำลวงทั้งหลายเหล่านี้ หลอกล่อให้คนงมงาย ในสิ่งที่อาศัยเป็นที่พึ่งไม่ได้อย่างแท้จริง มีแต่จะทำให้ตัวเราเองนั้นสิ้นเปลือง ไปกับเรื่องของการเสียรู้คนอื่น หมดเงิน หมดทอง หมดตัว เกิดความเสียหายในชีวิตตน ดูก่อนภรดา เหตุใดเราจึงได้กล่าวเช่นนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นที่คนเชื่อ ที่คนหลง ที่คนกำลังงมงายอยู่มากมาย ณ ขณะนี้ มันเป็นอวิชชา ความเขลา เป็นความไม่รู้ต่อกิเลส เป็นความพ่ายอย่างคนที่สิ้นคิดด้วยสติปัญญาอันดี หากคนเรากราบไหว้บูชาขอพรอันศักดิ์สิทธิ์ ต่อวัตถุมงคลทั้งหลายนั้น แล้วมันสำเร็จ สมหวังดังใจที่มุ่งมา่ปรารถนาได้อย่างแท้จริง ในโลกนี้คงจะไม่มีคำว่า ความทุกข์ อุปสรรค ความผิดหวังในชีวิตเป็นแน่แท้ ดูก่อนภรดา อันว่ามงคลอันศักดิ์สิทธิ์ในด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมอันสูงสุดนั้น คงจะหลีกหนีไม่พ้นไปเสียจากการกราบไหว้สักการะบูชาสรรเสริญคุณแห่งพระพุทธเจ้าเป็นแน่แท้แต่ประการใด ด้วยเหตุก็เพราะว่า มงคลชีวิตทั้งหลาย คือการบูชาสิ่งที่ควรบูชา เมื่อใดก็ตามที่เราทั้งหลายบูชาสิ่งที่เป็นมงคลอันดีอย่างแท้จริง ความเป็นสิริมงคล ความดีงามทั้งหลายทั้งปวง ย่อมถาโถมประเดประดัง ซัดหลากเข้าหาตัวเรา ตามเหตุและปัจจัยที่ตนเองได้กระทำเอาไว้ อันเป็นมงคลที่ได้มาจากการบูชาสิ่งที่ควรบูชา ดูก่อนภรดา อริยชนทั้งหลาย ผู้ที่มีธรรมนำปัญญา ย่อมปรารถนาและแสวงหา ซึ่งมงคลอันสูงสุดนี้ ด้วยการกล่าววาจาที่แสดงถึงการสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า และบูชาพระรัตนตรัยอันเป็นมงคลอันสูงสุดนี้ แม้ใครเห็นใครก็รัก แม้ใครเห็นใครก็เมตตา แม้ใครเห็นก็จะเอ็นดูปรารถนาดี ด้วยความเป็นมิตรที่ดีต่อกัน ความเป็นมงคลสูงสุดนี้ยังได้เอื้อประโยชน์และเกื้อหนุนสงเคราะห์ ประคับประคองหัวเรือของชีวิตเราไม่ให้หลงทาง อีกทั้งยังช่วยแผ้วถาง ซึ่งวิบากอันส่งผลให้เป็นอุปสรรค ปัญหาต่างๆ ให้คลี่คลายเบาบางลงไปได้ นี่แหละที่เรียกว่าพุทธคุณของแท้ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหา แค่ต้องสรรเสริญบูชาด้วยศรัทธาจากหัวใจเท่านั้น ดูก่อนภรดา อันว่าอำนาจหรือความศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ที่มีอยู่ในผืนมหาพิภพนี้ และห้วงจักรวาลอันไพศาลนี้ คงจะด้อยน้อยกำลัง มิหาญกล้าท้าสู้คุณแห่งพระรัตนตรัยอันประเสริฐนั้นได้ ด้วยเหตุเพราะว่า รัศมีแห่งธรรมอันประเสริฐเลิศล้ำนั้น แผ่กว้างไพศาลแบบอนันตจักรวาล เปี่ยมล้นมากไปด้วยบุญญาฤทธิ์อันแสนศักดิ์สิทธิ์ เป็นฤทธิ์แห่งกำลังของบุญบารมี ในธรรมที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ท่านได้ทรงตรัสรู้นั้นแล้ว เป็นฤทธิ์อันเกิดจากบุญ เป็นธรรมะอันเกิดจากธรรมชาติของทุกๆสรรพสิ่งทั้งหลาย เป็นความจริงแท้ในธรรมอันประเสริฐ ดูก่อนภรดา ตัวเราเองนั้นได้กระทำการกราบไหว้สักการะบูชา ด้วยศรัทธาอันบริสุทธิ์ ต่อพระรัตนตรัยอันเป็นมงคลสูงสุดนั้นแล้ว สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการแด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจ ชีวิต และจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย